สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สระบัวนะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยค่ะ เดี๋ยวมาให้อาหารปลากันนะคะ อันนี้เป็นปลานิลนะคะ ปลานิลกับปลาในทองนะคะ ปลาในทองเอาเลี้ยงไว้ดูสวยงามนะคะ รวมแล้วประมาณหกร้อยตัวค่ะในสระบัวเรา เดี๋ยวให้อาหารปลากัน นี่ค่ะ อาหารปลาของเรา นี่มีปลาทองด้วย ปลาในทอง สระบัวนี้ลึกประมาณเลยหัวเข่านิดนึงนะคะ ประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนประมาณนี้ ปลานี้เลี้ยงได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ แต่บัวเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วค่ะ หนึ่งเดือนบัวเราก็จะแตกใบอ่อนขึ้นมานะคะ ใบสีแดงๆจะเป็นใบอ่อนแล้วก็โตมาโตมาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ใบอ่อนบัวนี้ปลูกได้หนึ่งเดือนนะคะ รอวันที่ใบเขาก็จะเต็มสระเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นดอก อันนี้เป็นบัวที่บัวหลวงนะคะ กินผลของเขา ตัวนี้จะหวานนะคะ จะเป็นพันธุ์หวานอร่อย ผลก็ปานกลางค่ะ ไม่ใช่ผลใหญ่มาก เขาก็ว่าประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะคะ ก็จะออกดอกออกผล เราก็มาดูกัน นี่เป็น เป็นครั้งแรกที่ลองปลูกนะคะ ลองปลูกที่ที่นา เอาน้ำใส่นะคะ สูบน้ำใส่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ต้นก็กำลังจะ ชอนชัยไปแล้วก็เกิดใบใหม่